ในสังสารวัฏนี้ การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย แม้แต่ชั้นสูงที่เรียกว่าเทวดาหรือพรหมเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเบื้องหลังมันจะสวยงาม ทุกๆท่าน มีเบื้องหลังอันไม่ดีไม่งามกันทั้งนั้นแหละ ไล่ไปจนถึงโพธิสัตว์ มหาโพธิสัตว์จนกระทั่งถึงองค์พุทธะเอง ก็มีเบื้องหลังที่ไม่ดีกันทั้งนั้นแหละ ท่านจึงใช้คำว่ากลั่นกรองทิ้งตัวกลั่นกรอง คือบางครั้งท่านก็เคยบอกว่า พุทธะก็มาจากสรรพสัตว์นี่แหละ ก็กลั่นกรองทิ้งความเป็นสรรพสัตว์ทิ้งไปเรื่อยๆ ทิ้งกรรม หยาบ ทิ้งกรรมละเอียด ประณีตปานกลาง แม้กระทั่งกรรมอนุสัย ทิ้งได้อย่างไรก็ดับล้างว่างล้างไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นบารมีพุทธะขึ้นมา ท่านจึงพร้อมด้วยวิชชาจรณสัมปันโน มีความ งดงามเพราะละทิ้งกรรมอนุสัยเหล่านี้